ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องของ CutiePie Channel ค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ในหน้าของ ufa หกห้าหกค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราพกทุนมาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาเล่นสมบัติอันสง่างามนั่นเอง ไม่รู้ว่าเกมอะไรนะทุกคนภาษาอังกฤษอะแต่ว่ามันเป็นค่ายของ พี จี นะคะทุกคนค่ะ เออ เดี๋ยวเราจะไปที่ bet สิบบาทกันก่อนเลยแบบนิดนิดนิดหน่อยหน่อยๆ อืมเราจะไปเพิ่ม bet ยัง อือหือ bet สิบบาท ก็ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ยังไง อือหือ ไม่เข้าสักนิด เออ มาแดงลงอีก ยังไง ไม่ได้ เพิ่ม bet ไปที่ bet ห้าสิบบาท แล้วก็หมุน auto อีกสิบนะคะคุณผู้ชม อืม อืม ยังสวยยังได้อยู่ โอเค ได้ห้าบาท bet ห้าสิบ งงเหมือนกัน เรื่อยๆ แต่นานๆ <laughs> scatter ลงแล้วหนึ่งตัวค่ะ ยังไงยังให้ความหวังอยู่สองตัวลงแล้ว โอเค ตัวเคมา อือหือ อือหือ มาอีก อือหือ สิบบาท วัดมาแล้วไม่ ไม่ตามวัดอะ เอาไปสามสิบแล้วกัน bet ห้าสิบมันไม่เข้าเราต้องปรับ bet ไปเรื่อยนะคะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้เหลือห้าร้อยแล้วนะ กูเศร้าอ่ะ ตัวเคหกบาทเป็นสามสิบ กูอยากจะร้องไห้เป็นภาษาอินเดีย เอ้ย ตัวเคมา วัดมา ไม่มาเว้ย อืม โอเค ยังไงสิบแปดบาท สามสิบหก เหลืออยู่สามร้อยบาทแล้วนะคะ ตอนนี้ เออ มาสิ เอาสิ เอาสิ ยังไงถ้ากูไม่ให้สักอย่าง มึงจะเอายังไง มาสิ bet ห้า โอ้ย scatter สามตัว ชนะการรางวัลหมุนฟรีสิบสองครั้งกันจ้า ยังไงอยู่ดีๆก็งงได้ scatter เฉย ตอนแรกเหลือสอง ไม่ถึง ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำนะ อื หมดแตก หมดมาเรื่อยๆเลยอย่างนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทหมุนไปสองครั้ง งง ได้เยอะขนาดนี้เป็นงง เออ หนึ่งร้อยสิบบาท โอเค มาอีกดิ อือหือ จะไม่ให้กันเลยมั้งชีวิตเนี้ย อือหือ วัด วัดลง โอ้โห ไม่ได้ มาอีกดิ เนี่ยเท่าทุนแล้วเนี่ย จะไม่ให้กูได้กำไรเลยหรือไง นี่ได้แล้วได้แล้วหกร้อยมา โอเคหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มาต่ออีก รางวัลก้อนโตแตกแล้วนะคะคุณผู้ชมหนึ่งพัน โอ้ยสองพันรางวัลเมกะสองพันสามสิบ หือ วัดกระจายคูณหกคูณสิบเข้าไป สองร้อยหกสิบบาทเหลืออีกหนึ่งการหมุนฟรีจ้า ไปเลยจ้า แล้วอีกหนึ่งหมุน ยังไง โอเคนะคะทุกคนก็สิบสองการหมุนฟรีสามพันสองร้อยแปดสิบบาทนะคะสำหรับ ค่ายของยูฟ่าหกห้าหก จ้าทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะคะพวกคุณมา หนึ่งพันสองร้อย ได้กำไร สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะคุณผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเกมนี้สมบัติอันสง่างามนั่นเองค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ